มาดูวิถีคนบ้านนอกเด้อพี่น้อง เขารั่วเขาสวนกับเจอต้นบักฮุงแม่นบ่พี่น้องจักสุกจักดิบว่าไป ไปสวนเราก็จะหิวกุถังไปแม่นไหม กุถังก็มีดไป อืม เราไปเจอฝรั่งเจอมะละกอเราอยากกินเราก็จะ กินเลย เออเนาะ บางทีก็ลูกซุกก็ ต้องไปแย่ง เอ็ดเอ็ดอะไรกาเลยเออกานั่นแหละกาก็ชอบกินเนาะ กาก็ชอบกิน มะกอซุก อืม แต่ส่วนมากที่บ้านก็ไปสวนทุกวันเนาะ ก็ก็ก็ทันอยู่จ้ะ อืมแต่บางทีกามันก็มาเจาะกินก่อนเนาะ เราก็จะ ต้องหาอะไรกินอ่ะออกไปรั่วไปสวนเนี่ยต้องหาแนวกินพี่น้องมะขาม บ้าง มะกอถั่วแระ ฝรั่ง แล้วก็กินทุกอย่าง นะ เราก็จะกินเลยนะ เราก็จะเป็นคนที่ไม่กลัวยางมะกอนะ เราก็จะกินเลยอืม อืมมะกอซุกมะกอห่ามก็ว่ากันไป อืม อืม อ่ะดูกันงามๆนิดหนึ่งอ้าวมัน มันก็อิ่มท้องเด้พี่น้องเนี่ยมันก็มีประโยชน์มันก็อิ่มท้องเด้นี่อืมนะ ของธรรมชาติไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยา อืม กินได้กินเข้าไป อิ่มท้องเป็นไฟเบอร์เป็นอาหารที่มีประโยชน์ นะนี่ โอ้ย ชีวิต บ้านนอกนะ เราก็จะพากินได้ อดอยากจ้ะชีวิตอ่ะมันอดอยาก มันก็ต้องกินทุกอย่างที่ขวางหน้าอืม อืม บางทีเราก็เอา ข้างนอกมันมาทำส้มตำก่อนแกนมันก็ไว้กินเล่น ลูกเนี่ย เดี๋ยวให้ทำส้มตำพี่น้อง อันนี้กินเล่นๆไปก่อน กินเล่นๆรองท้องไปก่อน อืม เนี่ย เอา คนจนเราอยู่กันแบบนี้อ่ะ อืม แต่ตอนนี้คือความอ้วนค่ะ อยู่กรุงเทพ ของกินเยอะแยะ ความอ้วนน้ำหนัก เกินมาเยือน แล้วก็ต้อง กลับสู่ธรรมชาติ อืม อืม ก็มาดูกันเพลินๆเนาะ เผื่อทำคลิปเผื่อคนที่เขาไม่เคยจนไง อืม แล้วคนบ้านนอกเขาอยู่กันยังไง อืม อยากให้ดู อืม เป็นเล็กน้อยนี่ผลหมากรากไม้ที่มีแถวๆนั่นน่ะเก็บกินหมดนะ หมายถึงว่าเออกระท่อน เออมะ อะไรนะ กระสัง อืม ลูกอะไรแต่ไม่อะไรเราเก็บกินหมดแหละเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะ อืม อืม เราก็อยู่รอดมาได้เนาะ โตมากับของไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยา ลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวกินต่อ อืม ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชมนะ Thanks so much everyone. Bye bye.